สวัสดีครับแฟนๆชุดขยันนะครับ เช้าวันที่แปดนะตอนนี้ให้ผลดูวันที่เจ็ดเมื่อวานก่อนนะครับ ก็มีนอยอยู่สามตัวเหมือนเดิมนะฮะ นอย พิเศษ ธรรมดาแล้วก็ V นะครับ อ่า ดูผลนะหนึ่งหกสองศูนย์เก้านะครับมาดูว่าของเรามีเข้ามีหลุดตรงไหนไหมนะครับ หนึ่งหกสองไม่มีนะฮะหกสองนะครับ ศูนย์เก้ามีแน่ๆครับศูนย์เก้าเก้าศูนย์ตรงนี้นะครับ อ่าส่วนน้อยธรรมดา น้อยปกติทั่วไปนะสามแปดสองสี่สี่นะครับ สามแปดสองสองแปดก็ตัวแรกตัวเด่นเลยนะครับ ตัวเด่นเลยนะฮะ สี่สี่ก็ตัวเขาเองนะ ส่วนน้อยตัวนี้ห้าแปดหนึ่งหนึ่งหกนะครับน้อย วี ไอ พี นะครับ ห้าแปดหนึ่ง หนึ่งหกนะครับหนึ่งหกก็อยู่ตรงนี้เลย อ่าที่เด่นเมื่อวานเก้ากับแปดก็เข้าที่เลขแปดนะครับ ฉะนั้นก็เข้าที่สามตัวนะครับ ตัวละน้อยนะสามตัวสามน้อยนะ อ่าทีนี้ก็ไปดูวันนี้กันนะครับ วันที่แปดกันนะครับ ศูนย์ สาม สี่เจ็ด เก้าหนึ่ง สามสี่เจ็ดแปดศูนย์ สาม สี่ สามสี่เจ็ด แปดศูนย์โอเค วันนี้ตัวเลขน้อยนะ ได้สามชุดเหมือนเดิมนะ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดนะครับ สามสี่ สามเจ็ดแล้วก็ สี่เจ็ด กลุ่มที่สองเก้าหนึ่ง เก้าแปดแล้วก็หนึ่งแปดนะครับ ที่สามศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปดนะครับ สามเก้าสามหนึ่ง สามแปดนะครับ สี่เก้า สี่หนึ่ง สี่แปดนะครับ เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งแล้วก็ เจ็ดแปดนะครับ ได้ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดตัวนะฮะอันนี้เด่นก็คือเจ็ดกับศูนย์นะครับ เจ็ดกับศูนย์นะ เจ็ดกับศูนย์นะฮะ คัดออกมาเลยนะเอาเอาเจ็ดก่อนนะเจ็ด ศูนย์เจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดแปดนะครับ ส่วนศูนย์นะมีศูนย์ สาม ศูนย์สี่นะ ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปดนะครับ นี่นะครับก็มีประมาณนี้นะฮะ อ่า ดูตัวเด่นบ้างนะครับที่ชนกันนะฮะ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด และศูนย์เจ็ดนะครับนี่ครับ ดูดีๆนะครับมีประมาณนี้เองนะฮะ ลองพิจารณาดูนะครับ วันนั้นที่หลุดไปเนื่องจาก นำผลผิด มาทำนะครับมันก็เลยคลาดเคลื่อนไปหมดเลยนะวันนี้ก็เข้าที่เข้าทางแล้วนะ ก็ ประมาณนี้ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะฮะตัวเลขมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ